เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยากคุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม ni no kuni Cross World นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมารู้ก่อนอัปเดตครับว่า อิมาเจน ตัวต่อไปที่จะเข้ามาเนี่ยคือตัวอะไรนั่นเองนะครับนั่นก็คือน้องซีเพียหรือว่าน้องหมึกน้ำนั่นเองนะครับผมที่เพื่อนๆได้เห็นคลิป Official อยู่ตรงนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ไต้หวันนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเซิร์ฟ global เนี่ยจะเอามาตามนี้เป๊ะๆหรือเปล่านะครับแต่ถ้าตามไทม์ไลน์เนี่ยตัวต่อไปจะต้องเป็นน้องหมึกแน่นอนนะครับอ่ะโอเคฮะอันนี้ก็จะเป็นคลิปเนาะของน้องหมึกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเข้าไปดูนะครับว่าความสามารถจริงๆของน้องหมึกเนี่ย เก่งไหมนะครับทำอะไรได้เนาะเพื่อนๆจะได้ทราบกันแล้วก็เตรียมตัวกันก่อนได้ครับเผื่อใครจะแบบดองตั๋ว อิมาเจน หรือเปล่าหรือว่าจะใช้ไปเลยดีหรือยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูครับผมอ่ะโอเคฮะดูคลิป Official เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะน้องหมึกซีเพียนะครับไม่รู้ว่าเข้ามาในเซิร์ฟ global จะเปลี่ยนชื่อไหมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันตรงนี้นิดนึงนะครับนี่คือเซิร์ฟเกาหลีนะครับที่ผมเตรียมตัวไว้แล้วนะฮะนี่ฮะตัวต่อไปเลยนะครับสำหรับน้องหมึกนะครับจะเป็นธาตุน้ำนะครับประเภท support แล้วก็เป็นตัวระดับพื้นฟ้าด้วยนะครับก็จะค่อนข้างหายากครับแล้วก็น่าจะมีตู้ raid มาเป็นเฉพาะของน้องเขาด้วยนะครับมาดูที่ skill passive กันก่อนนะครับอันนี้จะเป็นแบบขัดศูนย์นะยังไม่ขัดเลยนะครับจะเพิ่มเลือดให้เราเนี่ย 4% ครับแล้วก็เพิ่มเลือดให้เพื่อนในปาร์ตี้เนี่ย 2% นะครับเท่านั้นไม่พอนะครับจะเพิ่ม damage ของธาตุน้ำนะครับ 2% ต่อจำนวน อิมาเจน ประเภทโจมตีนะครับเพิ่ม 2% เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ขัดศูนย์เนี่ยก็สามารถเพิ่มได้ถึง 4% แล้วนะครับผมแต่ว่ามันน่าเสียดายตรงที่ว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นประเภทโจมตีครับเป็นประเภท support เพราะฉะนั้นตัวที่จะไปด้วยกันกับตัวนี้เนี่ยจะต้องเป็นประเภทโจมตีอย่างเช่นถ้าเอาแบบคุ้มสุดๆตอนนี้ก็จะมีซีดาโก้กับซุยริวนะครับใส่เข้าไปเนี่ย damage ธาตุน้ำเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะ สมมุติมาดูที่ขัด3นะครับขัด3เนี่ยก็เพิ่มเลือด 6% เพิ่มให้เพื่อน 3% แล้วก็เพิ่ม damage ธาตุน้ำ 3% ต่อ1ตัวนะครับก็รวมๆก็คือ 6% นะ ถ้าขัด7นะครับก็เพิ่มถึง 4% เลยนะครับสำหรับ damage นะครับแล้ว2ตัวก็คือ damage ธาตุน้ำ 8% ซึ่งมันเยอะมากๆนะมันเยอะมากๆนะครับก็ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเป็น main ธาตุน้ำเลยเนี่ยตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ประมาณนึงเลยนะครับนะเดี๋ยวมาดู skill active ก่อนนะครับ skill active เนี่ยที่ขัดศูนย์นะครับก็จะฟื้นฟูเลือดให้นะครับ 10% บวกกับ 2,000 HP นั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณ damage ของ partner 10% นะครับเป็นเวลา 7 วินาทีนะแล้วก็ยังเพิ่มให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะได้แค่ 2.5% นั่นเองนะครับต้องเรียกว่าใครที่เป็นคนที่แบบใจรักในการ support อะตัวเนี้ย น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะสามารถที่จะ buff damage ให้เพื่อนขึ้นมาได้ด้วยนั่นเองนะครับส่วน skill สุดท้ายนะครับ skill ที่เป็น skill ในลานประลอง อิมาเจน นะครับก็ต้องบอกเลยว่าดีเหมือนกันแล้วก็ น่าจะดีกว่าโทโคโทโคด้วยหรือเปล่านะครับเพื่อนๆลองฟังกันดูนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะฟื้นฟูเลือดให้นะครับ 10% นะครับกับ อิมาเจน ที่อยู่ในระยะ skill ของเขานะครับแล้วก็จะลด damage ที่ได้รับลง 20% นะครับผม5วินาทีเนาะก็ทำให้เพื่อนในตี้อ่ะได้ heal ด้วยแล้วก็ได้ความถึกด้วยนั่นเองครับถ้าขัดไปสูงๆเนี่ย skill ก็จะโหดมากนะครับเอายกตัวอย่างขัด3นะครับขัด3เนี่ยก็อ่ะเพิ่มขึ้นมานะครับต้าน damage ได้ถึง 26% เลยนะแล้วก็ขัด7นะครับอ่ะ34ถ้าขัด10เลยนะครับขัด10ก็อาจจะเป็นไปได้ยากถ้าไม่ได้เติมเยอะนะครับก็ 40% ก็คือลด damage ได้แบบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ เหมาะสำหรับคนที่เล่น สาย support นะครับสาย support จะค่อนข้างเหมาะมากๆสำหรับน้องซีเพียนะครับแล้วก็คนที่เล่น damage ธาตุน้ำเป็นหลักตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ boost damage ธาตุน้ำได้แทบจะดีที่สุดแล้วนะครับผมก็อาจจะใช้คู่กับ ซุยริวซีดาโกอะไรแบบนี้นะครับมาย้อนดูคลิปนิดนึงนะครับคลิปของทาง Official นะที่เขาแนะนำนิดนึงนะครับผมว่าเขาแนะนำยังไงนะครับนี่ ก็แนะนำเป็นแบบตัว damage 2ตัวเห็นไหมครับก็จะมีแบบซีดาโก้มี น้องไก่นะครับหรือจริงๆซุยริวก็ได้นะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกเซตหนึ่งที่เขาแนะนำเนาะกับการเล่นพวกลานประลองอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นพวกตัวสายถึกอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็มีแบบตัว ถึกๆตัวล้วงอะไรแบบนี้นะครับที่สามารถเล่นได้เพราะว่ามันจะทำให้ถึกขึ้นครับผมแล้วก็ฮิวได้ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับน้องหมึกนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับตัวนี้นะครับก็ลองบอกคอมเมนต์กันมานะครับเผื่อใครที่จะเห็นต่างหรือว่าเอ้ยคิด combo ได้ว่าถ้าเอาหมึกไปเล่นอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยก็จะเก่งมากๆนะครับสำหรับผมก็บอกไปเรียบร้อยแล้วครับว่าเหมาะกับคนที่ชอบเน้นการเล่น support แล้วก็ชอบเล่นธาตุน้ำเป็น damage หลักนั่นเองนะครับโอเคฮะคลิปนี้ก็เป็น ข้อมูลให้ล่วงหน้าแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้เตรียมตัวได้นะครับผมว่าเฮ้ยจะเก็บตั๋วไว้ดีไหมหรือว่าจะซัดทาราโคน่าไปเลยดีหรือว่าอะไรยังไงนะครับเผื่อเตรียมตังเตรียมอะไรไว้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เล่นเกม ni no kuni Cross World อยู่นะครับถ้าชอบนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าเข้ามาพูดคุยกันใน stream ได้เลยครับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ